สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆนะ เพื่อนที่ น้ำใจดีมีน้ำใจนะครับวันนี้ มาชมพระกันครับ ดังที่ว่า หยุดไป 2-3 วันนะครับเพราะว่าไปงานกฐินเนาะ วันที่ผ่านมาวันที่ 6กฐินสามัคคีผมไปวัดทวีกาลอนันต์ หมดแล้วนะครับงานกฐินเมื่อคืนลอยกระทงโอ้โหเมื่อคืนเยอะแยะ งานกระทง ทุกที่เลยสนุกสนานนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางนะครับก็สนุกสนานกันภาคใต้ภาคอะไรก็ กระทง สนุกสนานครับ สุโขทัยเราเป็นลำดับหนึ่งนะ ก็มีเสน่ห์นะครับ หยุดไปก็ หลังจากงานกฐินก็ไป งานกฐินก็มีการ เชื่อมโยงคืองานลอยกระทงก็ไปเชื่อวัดเขา เป็นโฆษกสอยดาว <laughs> ที่วัดทวีไปดูก็ทำกระทงแล้วก็มีการสอยดาว ก็สนุกสนานนะครับผมมันก็จะช่วยตรงนั้นนะครับไม่ได้ไปตรงไหน ไปอยู่กับ วัดนั่นแหละวัดทวีกาลานันท์ ส่วนวัดกฐินที่ผมไปทอดมานะครับ2วัดด้วยกัน วัดทวีก็ได้เกือบ5 ล้านบาทขาดนิดหน่อยนะครับ ปีก่อนนั้นได้6 ล้านปีนี้หย่อนลงมานิดนึง แหมแต่ส่วน วัดบางหลวงหัวป่าล้างนี่วัดแรกวันแรกเลยนะครับ ที่ว่าจะสร้างสมเด็จพุทธจารย์โตกำลังตอกเสาเข็มได้9 ล้าน เกือบ10 ล้านขาดนิดหน่อย เป็นไปได้ไหมนิดเดียวขาด10 ล้าน นะครับเงินก็ นะสร้างพุทธจารย์โตพรหมรังสี ครับ กฐินก็ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เยอะไปหมดวัดเปรมประชากรข้างๆวัดบ้านผมก็2.5 ล้าน นะครับ โอ้โหมีอยู่วัดหนึ่งเขาอยู่ทางนู้นนะ ทางชลบุรีนะได้วัด70 ล้าน ก็ในดูแต่ทอทัศน์นะ ครับไม่ได้ไปไหนครับสนุกสนานกันขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ น้องๆที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พระพรสงฆ์กันมาโดยตลอดครับวันนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องไปอีกครับไปช่วยเขา เมื่อวานก็นู่นเลย หมายนี่รถหวอนี่วิ่งกันว่อนเลยเช้านะไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะ ถนนใหญ่ บ้านผมอยู่ติดถนนใหญ่นะเนี่ย ปอติ๊กตึงเขาก็ทำหน้าที่เขาเนาะสารพัด เนี่ยชมพระพองสงฆ์ก็ นะครับเมื่อคืนก็ผมก็ไปช่วยเขาเป็นโฆษกอะเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้าง สอยดาวนะครับ สมมากวัดทวีและตลาดไทยเนี่ยพม่าเยอะพม่ามอญ กลิงกลิงเปรียงอะไรก็ไม่รู้ว่าเจียวไปหมดนะครับสอยดงสอยดาวกัน ก็น่า สนุกสนานนะฮะ เพราะว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนก็แล้วแต่ ถือศาสนาพุทธเหมือนกันเอาวันนี้ชมพระองค์แรก เนื้อหาเขาดีนะครับองค์ใหญ่ บึกบุญนะครับ มวลสาร มากมายนะครับในองค์พระ ท่านต้องชมกันเอาเองนะครับ เก่าหรือใหม่เกหรือแท้ดูกันเอาเองนะครับอย่า ว่าผมเป็นคนตัดสินเลยนะครับผมเองก็เกิดไม่ทันนะ ถูกใจก็บกกดมือกดไลค์กดแชร์กันนะครับเช้าก่อนขึ้นมานี่ใส่บาตรเสร็จก็ขึ้นมาแล้ว ทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ยมาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนงขอบูชาพระพุทธขอถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถิด ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มา บูชาพระกันถึงบ้านเลยนะครับ คุณพี่บวร อยู่คลองหลวง มาช่วยเลี้ยงสุนัขนะเขาบอกงั้นพี่พรสงฆ์ พระก็ได้ไปดูเป็นทางใจเนี่ย อายุ ป่านนี้แล้ว50 ฝ่าก็มีพระเป็นเพื่อน เป็นทางใจให้จิตใจเบิกบาน นะยังคิดอะไรบ้างนะครับ ผมก็เหมือนกันพรสงฆ์ก็เหมือนกัน วันนี้เสนอพระ ที่ เราพอจะรู้มั่งนะให้ดูกันนะครับอันนี้นะครับ เก่ามากไปบางทีก็โอ้โห สันนิษฐานกันไปต่างๆนานานะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นงานเผา พระราชทานเพลิงศพคุณสรพงษ์ชาตรี นะครับที่เล่าให้ฟังนี่แหละ สมัยก่อนก็เคยไปช่วยท่าน ขายพระ เอ้ยขอโทษนะให้เขานิมนต์พระกล่องนะ กล่องละ199 บาทก็รู้จักกันมังคุยกัน พอสมควรแต่ก็ไม่สนิทเชื้อกันนะครับหลังมาก็เขาไปสร้างพระก็เลยเลิกไม่ได้คุยกัน สร้างเสร็จกันก็ไปที่เผาศพของคุณสรพงษ์ชาตรี ครับได้รับฟังพระมหากรุณาธิคุณจาก พระน้องยาเธอพระเทพรัตนสุดาเป็นประธานเนี่ยคุณงามความดีเขาเก็บเอาไว้นะครับ คุณสรพงษ์ชาตรี ก็ได้สร้างเอาไว้นะ เนี่ย รางวัลตุ๊กตาทอง5รางวัลด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขั้นรายการหน่อยนะในข้างหลังนะครับองค์แรกนะ จะเล่าตั้งแต่หลายวันเขาไม่มีธุระมีธุระต้องไปที่อื่น องค์แรกนะ เป็นพระ ก็เดือดีนะครับ ครับ รางวัลตุ๊กตาทอง ยอดนิยม5รางวัล รางวัลสุพรรณหงส์4รางวัลโอ้โหและรางวัลอะไรมากมายผมไม่ได้จำหรอกครับ เยอะแยะเลยคุณสรพงษ์ชาตรี ครับ นักแสดงยอดเยี่ยมนักแสดงชั้นครูนักแสดงดีเด่นพระเอกตลอดกาลเขานะโอ้โหสารพัดเลย นะครับไป บอกว่าต้องไปไหนแล้วพี่เอกก็ชื่อพี่เอกชื่อเอกสรพงษ์ ชื่อเล่นชื่อเอก ชื่อจริงก็ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว มีชื่อเล่นชื่อจริงเอาองค์แรกผ่านไปโอดูองค์ที่สองนะครับ ชื่อจริงก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะสเวกนี่แหละ ครับสรพงษ์ชาตรี ก็ได้ไป บอกไม่ต้องไปไหนอยู่กับนั่นแหละพุทธจารย์โตนะ อยู่กับพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดสรพงษ์ชาตรีเนี่ย เขาเรียกวัดสรพงษ์ชาตรีนะ ที่เราได้อันนี้ผมจะพูดตั้งแต่ วันจันทร์แล้วทีนี้มาขึ้นมาเป็นวันพุธเลยนะครับ จัดงานต่อเนื่องก็ช่วยทางวัดเขาแล้วครับพี่พรสงฆ์ เอา ต้นไม้ทำกระทง ติดเวทีสอยดาวแล้วก็มัน เลยก็ได้ไม่ขึ้นมาเลยทางข้างบนนี้ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวาญาติมิตรสนิทกัน เพื่อนที่ร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดก็ไปช่วยวัดเขาเนี่ยกฐินก็ ถวายผ้าไตรถวายบาตรสตาเรศผมก็จัดผมไปนะครับ เงินวัดหนึ่งก็หมื่นสองหมื่น ทีแรกว่าจะถวายวัดละ40,000ก็ตังเราไม่พอได้ไปวัดละ20,000 กว่าบาทอ้าวก็ยังดีนะครับ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดนะครับ เนี่ยมันก็มีเสน่ห์นะแต่งานลอยกระทงเมื่อคืนแหมสนุกจังเลยพุเปียงปากเขาจุดกันยังไงก็ไม่รู้นะ มีอยู่ที่หนึ่งแหมควายไหม้ไอ้นั่นเลย <laughs> ไหม้ที่เขาทำขึ้น เจดีย์จำลองเนาะที่ เขาจุดกันไอ้นั่นมันขึ้นไปอ่ะ เขาเรียกอะไรนะไอ้ โลโฟมโคมลอยคว้านะขึ้นไปไหม้นะ ไม่ได้หรอกครับต้องระมัดระวังกันเดี๋ยวนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปงานลอยกระทงผ่านไป นะครับกฐินผ่านไปไม่มีวัดไหนทอดกฐินไม่มีแล้วนะ เขาเรียกว่าหมดแล้วหมดเวลากัน ก็ต่อไปก็จะเป็นงานอะไร งานกฐินก็จะเป็นวันพ่อแห่งชาติ วันที่5 ธันวา แน่มีอีกแล้วนะมาอีกแล้ว ปีใหม่ วันเด็กตรุษจีนนะสงกรานต์ก็ผ่านไปก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ นี่พรสงฆ์นั่งๆขึ้นมาพูดเนี่ยได้6 เดือนแล้วนะ ครับก็มีผู้ติดตามชมกันอยู่ ก็พอสมควรขอบคุณมากนะครับเพื่อนพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆ ที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ และยังได้บูชาพระไปด้วยเป้าหมายของผมก็คือเนี่ย ได้เงินไปก็จะไปให้ เลี้ยงสุนัขจรจัด นะครับ และที่เหลือก็จะไป สร้างสมเด็จพุทธจารย์โตไปถวาย ไม่ต้องมากทีละหมื่นละหมื่นละหมื่นก็พอแล้วเราได้ตังค์ไปแล้วก็รวบรวมไปถวาย ถ้าจะทำอะไรก็ว่าไป ผมก็สอบถามผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะ อาจารย์ต้องใช้เงินเยอะไหมเดี๋ยวเป็นพระครูด้วยวัดนี่เพิ่งเป็นวัดร้างมาหลายสิบปี เพิ่งจะมาบูรณะ เป็นปีจริงๆจังจงมีกุฏิหลังเดียวเนี่ยแล้วก็จะสร้างพุทธจารย์โต เลยจะทอดกฐินเมื่อปีนี้ปีแรก วัด บางหลวงหัวป่าร้าง ได้เงิน9 ล้านโอ้โหนะไม่น่าเชื่อปีหน้าได้ถึง20 ล้าน ถามหลวงพ่อใช้เงินเยอะมาเนี่ย โอ้ สาขาวัดระฆังสองนะ เขาบอกว่าถ้าจะเป็นวัดจริงๆทั้งหมดเลยต้อง200-300 ล้านนะมั้งโยมโอ้ถ้าจะจริงนะ ศาลาหลังหนึ่งก็ต้องเป็น40-50 ล้านนะ แล้วจะโบสถ์อีกอะ ขนาดพุทธจารย์โตองค์เดียวนี่อันนี้องค์ที่สองข้างหลังองค์ที่สองนะครับ ขนาดพุทธจารย์โตองค์เดียวนี่ก็ ตกหลาย 40-50 ล้านทั้งมั้งเนาะ ตอนนี้ข้าวของแพงเหลือเกินเนี่ย เป็นปูนนะครับ เป็นปูนเลยอะเนื้อปูน อัดแน่นอย่างดีเลยนะครับเฉพาะเสาเข็มก็ไม่รู้จะขีดเป็นพันต้นแล้วครับ หลายร้อยต้น องค์แรกนะครับองค์ที่สองนะครับเพื่อนๆพี่ๆ086 018 3726ครับช่วยกันเลี้ยงสุนัขจรจัด องค์ที่สามโอ้โหองค์นี้เนื้อดี ดีทุกองค์วันนี้ผมจัดพระ เนื้อสวยๆมาให้ชมกันนะ ดูเอากันเองนะครับ บางคนก็ชอบพระโซนนี้บางคนก็ชอบพระไปแบบนึง เก่ามั่งใหม่มั่งก็ว่ากันไปนะครับเนี่ย โซนนี้ผมว่าสวยดีฮะเนี่ย นะครับ นี่หลวงพ่อสมศักดิ์วัดทวี กาลานั้นก็ให้ผมมานะเนี่ยหลายองค์เหมือนกัน ที่เห็นเนี่ยก็20-30 องค์มั่งประมาณนั้นเนี่ย ใครบกมือกดไลค์กดแชร์ ผมว่าไม่แพงนะฮะ องค์หนึ่งก็ ไม่กี่บาทหรอกครับ อยู่กับคนอื่นก็องค์เป็นหมื่นมั้งเป็นแสนมั้งเราก็อยู่กับเราหลักร้อยหลักพัน ก็พอใจแล้วนะครับจะไปเอาอะไรมากมายนะครับเสียงผมจะแหบเนี่ยสังเกตดูนะผมไปเป็น พิธีกร สอยดาว <laughs> แหมพม่านี่เมียนมาเขาได้ตู้เย็นเนี่ยจับ2เบอร์โอ้ยดีใจมันไปกลับไปไม่ถูกต้องไปเหมา รถมาเอาตู้เย็นอยู่ใกล้ตลาดไทยวัดทวีพม่าเยอะ มอญก็มีพม่านี่เขาจะมีนะ แก้มติดเหลืองๆมาเลยนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเดินกันว่อนไปหมดเลยเคี้ยวหมากปากแดงนะพม่านะ <laughs> ก็ดูดีนะครับทำให้ เขามีสอยดาวมาคืนมาผมก็ไปช่วยเขา แต่ประคุณเลย พม่าเขาทำบุญใจถึงนะ แบงค์ร้อยทั้งนั้นแบงค์20ไม่เจอเลย คนไทยแล้วก็เหมือนไม่ย้อยหน้าเหมือนกันมีพระมอญกะเหรี่ยงเต็มไปหมดอะตลาดไทย อยู่ใกล้กันครับ เดี๋ยวที่3แล้วนะครับ พูดมากไม่ได้เสียงแหบ เดี๋ยวหลงเสียง ไม่ได้ร้องเพลงนะเก้ก็ไม่ได้เล่นเมื่อคืน เมื่อแต่ช่วยงานเขาแต่เด็กๆเขาเล่นกัน พงศกรพรทวีเขาเล่นกันผมไม่ได้ไปไปไม่ไหวว่า อยู่ช่วยวัดทวีก็มีแต่ดนตรีอย่างเดียวเมื่อคืน เด็กๆก็ไปเล่นจังหวัดอะไร อยุธยาเมื่อคืน ลพบุรีนะ วัดอะไรจำไม่ได้ บอกชื่อมาเหมือนกันผมก็ไม่ได้จำนะครับ นี่ข้างหลังองค์ที่3นะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆที่มา ยันบ้านมาบูชาพระเช่าพระกัน ไม่รู้พี่สมนึกผมหายป่วยยังนะพี่เขาใจดีเหมือนกันเขาก็ช่วยอยู่ ช่วยเลี้ยงสุนัขจรจัด เขายังช่วยทำบุญแล้วก็ยังโน่นเนาะ จะช่วยสร้างพุทธจารย์โตก็ช่วยกันสร้างแหละครับ ใครจะสร้างก็ได้แล้วแต่เนาะ ก็เหมือนอย่างคุณสรพงษ์เนี่ยสร้างแล้วก็ ไปเผาที่วัดนั่นเลยทำเมรุลอยเป็นรูปวัวอย่างดีนะครับ องค์ที่4เข้ามาแล้วขอคัดรายการหน่อยนะ องค์ที่4เนื้อหาเขา ไม่ธรรมดานะ เนื้อดีนะครับ สวยดีนะครับคิดอะไรบ้างนะแบ่งกันไปบูชา ถ้าพอสมแฝงคนเดียวนี่หมดนี่ก็โหแย่แล้วเยอะไปหมดเลยไม่ไหวนะครับ คนละองค์สององค์แบ่งกันไปนะครับนี่ ช่วยกัน นะครับ วัดจะดีมีหลักฐานพระบาทช่วยเสียแขบ บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยวัดกับบ้านผัดกันช่วยอำนวยชัย ถ้าขัดกันก็อะไรทั้งสองทางมันเหนื่อยเหมือนกันนะพูดอย่างที่ ลองไปยืนพูดสัก 4-5 ชั่วโมงเนี่ยยันเที่ยงคืนเนี่ยสอยดาวเดี๋ยวลอยกระทงเสร็จก็กลับวัดเมื่อคืนมาก็นอนน้อย ตื่นขึ้นมาเสียงก็จะแหบแห้งไปนิดนึง ต้องขอโทษขออภัยกัน แล้วไม่อยากพูดด้วยมันเหนื่อยไง เพราะเราไปยืนพูดอยู่หน้าไมค์ อ้าวขอบคุณมากนะครับคุณพี่คุณน้องมาสอยกันมาเร็วเบอร์ละ100 บาทมา สอยดาวกันการกุศล นะสร้างกุฏิแต่วัดทวีได้ไป4เกือบ5 ล้านนี่ได้หมดเลยเทที่ดินให้กับทางวัดไปเลย3 ล้าน 5หมดแล้ว30 ล้านช่วยกันหาเงิน ได้ที่ดินแล้วจอดรถสร้างอาคารแล้วสบายแล้ว ที่ดินหลายประมาณ10 ไร่นะครับสบายแล้วนะครับ เนี่ยก็ช่วยกันตรงนั้นนะ เราก็ปลอดโปร่งโยมช่วยนายเราก็ไป วัดต้นกำเนิดเนี่ย ที่เราสร้างมามีกติหลังเดียวนี่มาแล้ววัดป่าบางหลวง โหป่านี่กติหลังเดียวอีกแล้ว แต่วัดสร้างพุทธจารย์โตไม่ต้องกลัวแล้วครับใครเป็นลูกศิษย์พุทธจารย์โต เงินทองก็ต้องมากันนะผมก็ต้องยึดของผมละตรงนี้อยู่หลังบ้านผมด้วยนะ แต่ผมก็ไม่ทิ้งวัดทวี เพราะวัดที่เราบุกเบิกสร้างมาแล้วก็วัดบางขัน อีกวัดหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ยังไงก็ต้องไปช่วยกันตลอดนะครับ วันนี้ก็ ดูพระก็ดูพระเนี่ย นะแล้ววันเป็นวันดีด้วยนะวันนี้วันที่9นะ9ขึ้นนะ ข้าง วันที่9โชคดีมีชัยนะร่มเย็นเป็นสุขก้าวหน้านะทำอะไรวันดีพรส่งว่าจะไม่ขึ้นมา ตื่นขึ้นมาใส่บาตรแล้วเสียงมันแหบเนี่ยเสียงแหบ ไม่ได้ร้องเพลงนะไม่ได้เล่นลิเกนะจะบอกให้ ไปเป็นโฆษก ไม่ใช่พิธีกรนะโฆษก เชิญครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆพม่า พี่น้องที่เดินทางมาไกลๆก็ดีอยากจะมาเสี่ยงโชค สอยดาว จะจับฉลากของฝันมีทั้งทีวีตู้เย็นทองอีก7 เส้นนะเมื่อคืน ทอง เท่าไหร่ไม่แพงนะเส้นละ 5,000 บาทเขาจัดมา โอ้ยจับกันไม่หวัดไม่ไหววัดได้เงิน เป็นแสนหลาย 4-5 แสนหรือล้านหนึ่งมั้งเมื่อคืนผมไม่ได้รู้เรื่องเงินนะแต่ ยืนพูดอยู่กับเขามีพิธีกร 2-3 คน เอาพี่พลสงช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาสวัสดีครับมาแล้วเอาได้ตู้เย็นไปพัดลมไปพัดลมเนี่ยออกจังเลยนะ ใครก็มาขอถ่ายรูปด้วยผมก็บอกมันต้องถ่ายแล้วป่านนี้แล้ว โอ้ยเหนื่อยแล้วไม่ยังอะไรงั้นก็ว่าเรานะ ถวายเสียง ให้กับทางวัด งานวัดต่อเนื่องเลยยืนอยู่หน้านู่นนะหน้ากองบริการเอาเงินอยากจะให้วัดได้เงินเยอะๆไม่ใช่อะไร ถวายเสียงแต่วัดบางหลวงนี่ไม่ได้ถวายเสียงเขาเราก็มีพิธีกรจ้างมาแต่วัดทวีไปถวายเสียงให้เขา ช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะฮะมีมากทำน้อยมีน้อยทำมากสร้างกุศลกัน ให้กับทางวัดทวีการะอนันต์เราก็ว่าของเราไป มาต่อยอดเนี่ยงานกฐินโยมจะไปไหนนะขอ ก็มาช่วยกันทำดูแลกระทง พระที่ผู้กระทงเขามีเจ้าที่ดูไปเราก็กองอำนวยการสอยดาวอย่างเดียว <laughs> ทำไปแล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขสนุกลืม ความจนไปได้นะ แต่นึกถึงหมากลับไปก็ต้องมาเลี้ยงหมาก่อนนะเย็น อยู่กับวัดก็วิ่งมาเลี้ยงหมาไปตอน4 โมงเย็นแม่บ้านเขาอยู่ตรงนี้เขาคุกเข่าหมาเสร็จก็บอกไม่ต้องห่วงอะไรหรอกพ่อ มาเลี้ยงหมาอย่างเดียวก็กลับไปได้ อาบน้ำมาท่าก็ไปต่อนะ ก็มีรถมารับไปเพื่อนกัน เนี่ยมันก็มีเสน่ห์ทำให้เราเป็น ไม่ได้เงินเดือนแล้วไม่ได้กระตังอะไรนะครับช่วยวัดเนี่ย ได้แต่ความอิ่มความสุข ทั้งกายทั้งใจกลับมาก็โอ้ยกินยา นอนหลับ กินยาพักผ่อนนอนหลับทั้งเม็ดสองเม็ดก็นอนสบาย เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยกินยาแก้ปวดเมื่อย เราก็มีความสุขเราครับลองท่านเอาไปใช้นะครับ ชีวิตเราเดี๋ยววันที่5 ธันวาคมแหมเดี๋ยวจะ เลี้ยงข้าวมันไก่สัก500 กล่องนะ ข้าวมันไก่นะ สั่งไว้แล้วเดี๋ยวเตรียมแล้วยังไงก็ วันพระเจ้าอยู่หัวของเรานะรัชกาลที่5รัชกาลที่9นะครับ สำคัญมากเลยนะองค์นี้นะ มีองค์นี้ไว้ไม่ต้องกลัวจนนะ ที่10ก็เหมือนกันนะ แจ๋วนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของดีทั้งนั้นนะครับพระเจ้าอยู่หัวเรา มีกระเต็มเป็นกระเป๋าเนี่ยโอ้โห ครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆนะที่ ผมวันนี้ก็จะดูพระเขาก็เอาองค์นั้นเอาองค์นี้ได้ครับ จองไว้ก่อนนะได้นะครับ7 วันไม่มาก็ต้องว่ากันไปนะ เปลี่ยนมือนะ ผมไม่โกรธไม่เคืองไม่ว่าใคร พยายามคนพยายามอะไรให้ทุกคนนะครับที่กด เนื้อหนึกนุ่มแข็งแกร่งนะ แป้งเนี่ยเป็นหินเลยนะท่านดูเอาก็แล้วกันนะ นี่องค์ที่4นะครับเนี่ยดูท่านดูเอา ครับ แต่ขูดไม่ออกนะครับ ครับเนี่ย หลวงพ่อวัดทวีก็ให้มา องค์สุดท้ายเอาเดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนทำไมองค์สุดท้ายนี่ สวยงามจริงๆเลยนะครับเนื้อเขา หนึกนุ่มแล้วกันนะ พูดกันตามมันตรง หนึกตุ้มแล้วก็ยัง มีมวลสารนะ พิมพ์ก็เรียกว่าพิมพ์ลุงพุทธนะ เซียนก็เรียกพิมพ์ลุงพุทธนะ แต่ว่าไม่ใช่พระองค์นั้นนะ <laughs> เขาเรียกว่าพิมพ์ <laughs> เดี๋ยวจะว่าแบบเป็นพระลุงพุทธ เนี่ยลุงพุทธก็ราคาก็หลายสิบล้านเป็นร้อยล้านนะมั้ง นี่พิมพ์ก็ใกล้เคียงกัน ขอบคุณผู้มีพระคุณอาจารย์เชนะครับ ที่ให้คุยกันเดี๋ยวไปหาแล้วใกล้ๆปีใหม่น้ำแห้งแล้ว นะครับอาจารย์เชแล้วขอบคุณทุกท่านที่ชมรายการทุกๆคนเลยนะครับ น้ำอะไรก็ไม่เกินน้ำใจนะครับมาบ้านผมมากินน้ำอ้อย น้ำ โสมนะให้กินทุกท่านเลยนะครับ ท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขมากๆ คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา พรที่พอสงไปร่วมงานการกุศลวัดทวีวัด บางหลวงหัวป่า นะครับและยังเป็นอะไรแต่อะไรงานกุศลต่างๆนะ ไปช่วยวัดทุกวัน ก็ขอให้ได้ทุกคนที่ช่วยทำบุญมา กับผมนะครับ บูชาพระผมไปเนี่ยไม่ใช่ พระของวัดก็แล้วนะของผมเนี่ยผมก็ไปทำบุญแล้วขอให้ท่านได้กุศลด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองพ้องภัยต่อสู้กันไปเหมือนดวงอาทิตย์นะนี่ใกล้ลมหนาวลมหนาวก็โชยมาหน่อยๆเหมือนดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ต้องตกแต่เรายามที่เราดวงตกเราก็พยายามส่งเสริมในการทำบุญให้ทาน นะครับ ถวายพระ ดูแล อดอ้อมอารี ก็ว่าเจือจุนกันไปคนละเล็กคนละน้อยใครหยิบยื่นให้คนไม่มีมั่งคนมีมั่ง นะครับอย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนอะไรก็แล้วแต่คิดว่าเราให้ทาน หยิบยื่นนะครับ ความสุขให้กับทุกๆคนเราก็จะมีความสุขเองนะไม่เชื่อเราลองทำ นะดีกว่าไม่ได้ทำอะไรองคุลิมานนะกลับใจนะครับเป็นผู้ที่ให้ พุทธเจ้าให้จนได้เป็นพระอรหันต์นะอันนี้ก็ นะครับลองคิดตามดีกันนะครับเชื่อเถอะครับอะไรก็ไม่เกิน ความสุขอยู่ในใจบุญอยู่ในใจนะครับ บุญบาปอะไรอยู่ในใจเราหมดนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดี เหมือนกับคุณสรพงษ์ชาตรีใช่ไหมใครจะได้ว่าสรพงษ์จะได้ไปเผาที่วัดตัวเองสร้างเนี่ย ก็คุณงามความดีของเขานะครับสร้างเอาไว้ฝากไว้ด้วยนะครับพระเอกในดวงใจ เป็นไอดอลนะสุดท้ายขอทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ